น้ำเป็นสสารที่พบบ่อยที่สุดในโลกและเป็นสิ่งสำคัญที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ น้ำสะอาดที่ใช้ในการดำรงชีวิตนั้นหากไม่นับรวมน้ำทะเลและน้ำที่ปนเปื้อนสารต่างๆซึ่งครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกแล้วนั้นความจริงมีเพียง 1% ที่เราสามารถนำมาดื่มได้ น้ำที่เราดื่มและใช้ทุกวันมาจากแม่น้ำและทะเลสาบผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนเพื่อทำให้น้ำสะอาดบริสุทธิ์เช่นการกำจัดสิ่งแปลกปลอมและฆ่าเชื้อแต่ก็ยังมีปัญหาด้านสุขอนามัยของน้ำปรากฏออกมาอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากการชำรุดและการบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำที่ไม่ได้ประสิทธิภาพซึ่งถือเป็นสถานที่กักเก็บน้ำก่อนจะแจกจ่ายไปยังภาคครัวเรือนดังนั้นฐานะบริษัทชั้นนำด้านน้ำBOKJUจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาวิธีแก้ไขการแจกจ่ายน้ำที่สะอาดและดีต่อสุขภาพ แผง SPEP แผงบุกันน้ำชนิดไม่ยึดติดBOKJUพัฒนาวัสดุใหม่ขึ้นมาคือแผง SPEP ที่เคลือบแผ่น PE บนแผ่นเหล็กสแตนเลสทำให้ได้รับการยอมรับในด้านเทคนิคและคุณภาพโดยได้รับใบรับรองต่างๆที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล แผงบุกันน้ำ SPEP ที่พัฒนาขึ้นเพื่อแก้ปัญหาข้อเสียของวัสดุเดิมโดยใช้เพียงประโยชน์จากข้อดีเท่านั้นมีการจดสิทธิบัตรการก่อสร้างโดยวิธีบุชนิดไม่ยึดติดและจะติดแผ่นซิลิโคนเสริมเข้ากับผนังของอ่างเก็บน้ำทั้งใหม่และเก่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกันน้ำและกันสนิมของโครงสร้างให้มากยิ่งขึ้น สามารถก่อสร้างได้อย่างแข็งแรงและสมบูรณ์ด้วยการเชื่อมแผ่นซิลิโคลนเข้ากับโครงสร้างคอนกรีต และยึดแผง SPEP บนแผ่นซิลิโคลนให้ชิดกัน และยึดซ้ำให้แน่นยิ่งขึ้นด้วยสลักเกลียวและสลักเกลียวเคมี แผงบุกันน้ำชนิดไม่ยึดติดด้วยแผง SPEP ของBOKJUมีประสิทธิภาพการกันน้ำ2ชั้นบำรุงรักษาง่ายและราคาไม่แพงป้องกันวัตถุอันตรายที่เป็นโทษต่อร่างกายมนุษย์มีสุขอนามัยที่ดีเยี่ยมและมีอายุการใช้งานแบบกึ่งถาวร นอกจากนี้ยังป้องกันน้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยการปิดผนึกส่วนเชื่อมต่อกันระหว่างแผง SPEP โดยใช้แถบเชื่อม PE เนื่องจากน้ำที่กักเก็บไว้ภายในถังจะสัมผัสกับวัตถุด้าน LDPE เท่านั้น จึงช่วยปกป้องคุณภาพน้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยการป้องกันการเกิดสนิมที่เกิดจากคลอรีน หลังจากผ่านกระบวนการติดตั้งอย่างพิถีพิถันแล้วจะทำการทดสอบประกายไฟในขั้นตอนสุดท้ายและทำการตรวจสอบหาข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆอย่างจุดเชื่อมต่อที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าผ่านกระบวนการทดสอบอย่างเป็นระบบและเป็นหลักวิทยาศาสตร์เพื่อให้งานก่อสร้างออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ แผงบุกันน้ำชนิดไม่ยึดติดด้วยแผง SPEP ใช้แผ่นซิลิโคนที่BOKJUภาคภูมิใจในอายุการใช้งานแบบกึ่งถาวรด้วยการติดตั้งแบบติดซ้อนทับกันมีประสิทธิภาพเชิงบวกในทางเศรษฐกิจและการบำรุงรักษาที่มีประสิทธิภาพBOKJUเป็นผู้นำในการพัฒนาวัสดุกันน้ำเพื่อการจัดเก็บน้ำประปาอย่างปลอดภัยมีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อคุณภาพในอ่างเก็บน้ำโดยการรักษาความเป็นเลิศและความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ ถังเก็บน้ำทรงกระบอก STS แบบทนต่อแผ่นดินไหวพร้อมเครื่องกรอง ถังเก็บน้ำสแตนเลสทรงกระบอกแบบทนต่อแผ่นดินไหวพร้อมเครื่องกรองเป็นถังน้ำที่ติดตั้งเครื่องกรองภายในถังน้ำซึ่งจะทำการกรองน้ำที่ถูกแจกจ่ายมาและมีฟังก์ชันที่ได้รับการจดสิทธิบัตรสำหรับการกรองสารแขวนลอยในขณะที่เกิดการปนเปื้อนทุติยภูมิเช่นสารแปลกปลอมภายในท่อเมื่อน้ำบริสุทธิ์ถูกส่งไปยังถังเก็บน้ำ ใช้เทคนิคการก่อสร้างฐาน2ชั้นยึดกับแผ่นคอนกรีตเพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นรองฐานเบี้ยว และหลังจากเสริมความแข็งแรงที่ด้านในและด้านนอกแล้ว ก็ทำการติดตั้งเครื่องกรองและตกแต่งภายนอกโดยใช้วัสดุภายในอลูมิเนียมลูกฟูกและวัสดุฉนวน ถังเก็บน้ำสแตนเลสทรงกระบอกแบบทนต่อแผ่นดินไหวพร้อมเครื่องกรองติดตั้งโครงสร้างที่ทนต่อแผ่นดินไหวโดยการก่อสร้างฐาน2ชั้นและเสริมความแข็งแรงทั้งภายในและภายนอกนอกจากมีความทนทานสูงแล้วยังใช้วัสดุภายนอกเคลือบด้วยสีฝุ่นธรรมชาติซึ่งคำนึงถึงสภาพแวดล้อมโดยรอบเพื่อป้องกันไม่ให้สะท้อนแสงหรือสีหลุดลอกและทำให้รู้สึกหรูหรา โครงสร้างภายในท่อช่วยกระจายแรงดันน้ำและไหลเวียนได้ดีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเดดโซน นอกจากนี้ยังเป็นถังน้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทนทานต่อการกัดกร่อนและใช้งานได้ยาวนานด้วยวัสดุ STS 304 การติดตั้งลูกหมุนระบายอากาศที่แผ่นด้านบนทำให้ก๊าซคลอรีนระบายออกอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันการกัดกร่อน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งบันไดจากวัสดุ STS ซึ่งแข็งแรงกว่าบันไดแบบเดิมเพื่อเพิ่มความมั่นคงของโครงสร้างอย่างมากด้วยการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างภายใน บุกันน้ำแผ่น PE โดยใช้วัสดุยึดรอยต่อ วิธีบุกันน้ำโดยใช้วัสดุยึดแผง2ชั้นติดกับรอยต่อ PE ช่วยทำให้มั่นใจในความปลอดภัยระหว่างแผ่น PE กับโครงสร้างคอนกรีต มีการปิดผนึกที่ดีเยี่ยมแม้จะมีการหดตัวและขยายตัวซ้ำๆตามการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำและกระบวนการเรียบง่ายซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการใช้งานการกันน้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบเหนือกว่าวิธีการแบบไม่ยึดติด ในด้านความทนทานการก่อสร้างและทางเศรษฐกิจที่มีผลในการลดต้นทุน ผนังกั้นน้ำ PDF อ่างเก็บน้ำที่ไม่ได้ติดตั้งผนังกั้นมีระยะเวลาพักน้ำยาฆ่าเชื้อสั้นจึงมักตรวจพบเชื้อโรคและมีปัญหาน้ำตายเนื่องจากการคั่งค้างของน้ำในทางกลับกันเมื่อติดตั้งผนังกั้น PDF ทำให้น้ำไหลได้อย่างราบรื่นจึงช่วยป้องกันการตรวจพบเชื้อโรคและปัญหาน้ำตาย ช่วยแก้ปัญหาการสูญเสียประสิทธิภาพการกันน้ำอันเนื่องจากการเจาะสลักเกลียวยึดผนังกั้นแบบเดิมโดยป้องกันความเสียหายต่อพื้นผิวของวัสดุกันน้ำภายในด้วยวิธีการติดตั้งแบบไม่เจาะรูที่ด้านล่างและด้านข้างลดเวลาการก่อสร้างเนื่องจากไม่มีการเจาะรูลดการเกิดออกซิเดชันเนื่องจากกำจัดสาเหตุของการรั่วซึมและป้องกันสนิม นับตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นในปี 2009 BOKJU ได้ทุ่มเทความสามารถทั้งหมดเพื่อส่งมอบน้ำสะอาดน้ำที่ดีต่อสุขภาพและน้ำที่ยั่งยืน นอกจากนี้ยังวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องเพื่อจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดเก็บน้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในฐานะบริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจากประสบการณ์การก่อสร้างที่หลากหลายเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมและความพยายามที่ไม่หยุดนิ่งเราจะนำทางสังคมและเป็นผู้นำการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในอนาคต บริษัทBOKJU ผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมสีเขียว